สวัสดีครับ ผมนายปติญญาพันโหมด รหัส ศูนย์ศูนย์หก ระดับชั้น ปวส หนึ่งทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายอิทธิกร ชมภู สชอหนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ศูนย์หนึ่งแปด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอลงกรณ์ เสียงประเสริฐ รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งหก สชอหนึ่งทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Mr Autsadawut วรวงศ์ สชอหนึ่งทับหนึ่ง รหัสศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายความปลอดภัยครับ กฎหมายคุ้มครองความปลอดภัย เป็นสิ่งที่ทำให้บุคคลอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความปลอดภัย เพราะกฎหมายดังกล่าวช่วยควบคุมและบังคับให้ประชาชน นายจ้าง นิติบุคคล หรือองค์กรต่างๆ ได้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของกฎหมาย ซึ่งผลทำให้เกิดพฤติกรรมความปลอดภัยในสังคมโดยรวม กฎหมายคุ้มครองความปลอดภัยมีอยู่ด้วยกันหลายฉบับ ซึ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะนำมาเพราะกฎหมายที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นกฎหมายที่บัญญัติสิทธิและหน้าที่ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง โดยกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการใช้แรงงานและการจ่ายค่าตอบแทนในการทำงาน เพื่อให้ลูกจ้างทำงานด้วยความปลอดภัย มีสุขภาพอนามัยที่ดี ได้รับค่าตอบแทนและสวัสดิการอย่างสมควร หนึ่ง การใช้แรงงานทั่วไป กฎหมายแรงงานฉบับนี้กำหนดให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างดังนี้ หนึ่ง การทำงานปกติ นายจ้างจะต้องกำหนดเวลาการทำงานปกติให้ลูกจ้างทราบ โดยกำหนดเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุด แต่ละวันต้องไม่เกินแปดชั่วโมง การทำงานล่วงเวลา นายจ้างต้องการให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวไป การลามีหกประเภทคือ หนึ่ง ลาป่วย ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง การลาป่วยตั้งแต่สามวันทำงานขึ้นไป นายจ้างอาจให้ลูกจ้างแสดงใบรับรองแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่ง หรือของสถานพยาบาลของราชการ หากไม่มีใบรับรองแพทย์ ลูกจ้างต้องชี้แจงให้เจ้านายทราบ สอง ลาคลอด ลูกจ้างหญิงที่มีครรภ์มีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งได้ไม่เกินเก้าสิบวัน โดยนับรวมวันหยุดที่มีระหว่างวันลาด้วย สาม ลาเพื่อทำหมัน ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อทำหมันได้ และมีสิทธิ์ลาเนื่องจากการทำงานหมันตามระยะเวลาที่แพทย์กำหนด สี่ ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น ลูกจ้างมีสิทธิลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ห้า ลาเพื่อรับราชการทหาร ลูกจ้างมีสิทธิลาเพื่อรับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหาร หก ลาเพื่อฝึกอบรม ลูกจ้างมีสิทธิลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถได้ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง การกำหนดวันหยุดมีห้าประเภท คือ หนึ่ง วันหยุดประจำสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน โดยมีระยะห่างกันไม่เกินหกวัน นายจ้างและลูกจ้างอาจตกลงกันให้มีวันหยุดประจำสัปดาห์วันใดก็ได้ สอง วันหยุดตามประเพณี นายจ้างต้องประกาศให้ลูกจ้างทราบวันหยุดตามประเพณีเป็นการล่วงหน้าปีหนึ่งไม่น้อยกว่าสิบสามวัน โดยรวมวันแรงงานแห่งชาติด้วย สาม วันหยุดพักผ่อน ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันมาแล้วครบหนึ่งปี มีสิทธิหยุดพักผ่อนประจำปีได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่าหกวันทำงาน โดยให้นายจ้างเป็นผู้กำหนดวันหยุดดังกล่าวให้แก่ลูกจ้างล่วงหน้าหรือกำหนดให้ตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน การใช้แรงงานหญิง กฎหมายกำหนดให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างชายและหญิงโดยเท่าเทียมกันในการจ้างงาน เว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานที่ไม่อาจปฏิบัติได้ อย่างไรก็ตาม กฎหมายกำหนดข้อห้ามในการใช้แรงงานหญิงไว้ดังนี้ ห้ามทำงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือร่างกาย เช่นงานเหมืองแร่ หรืองานก่อสร้างที่ต้องทำใต้ดิน ใต้น้ำ ในถ้ำ ในอุโมงค์หรือในปล่องภูเขา เว้นแต่สภาพของการทำงานไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือร่างกายของลูกจ้าง หรืองานที่ต้องทำบนนั่งร้านที่สูงกว่าพื้นดินตั้งแต่สิบเมตรขึ้นไป หรืองานผลิตหรือขนส่งวัตถุระเบิดหรือวัตถุไฟ ห้ามหญิงมีครรภ์ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือนหรืองานขับเคลื่อนติดไปกับยานพาหนะหรืองานยก แบก หาม ทูน ลาก หรือเข็นของหนักเกิน สิบห้า กิโลกรัม งานที่ทำในเรือ นอกจากนี้ยังห้ามทำงานในระหว่างเวลา สี่ทุ่ม ถึงหกโมง หรือทำงานล่วงเวลาทำงานในวันหยุดด้วย ส่วนผู้ที่มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารงานวิชาการ งานธุรกิจเงิน หรือบัญชี นายจ้างอาจให้ทำงานล่วงเวลาในวันทำงานได้เท่าที่ไม่กระทบต่อสุขภาพของลูกจ้าง และได้รับความยินยอมจากลูกจ้างเสียก่อน การใช้งานเด็ก หรือการใช้แรงงานเด็ก ในการทำงานทั่วไป นายจ้างสามารถจ้างลูกจ้างที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้โดยไม่มีเงื่อนไข ในกรณีการจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นลูกจ้าง นายจ้างต้องปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง แจ้งต่อพนักงานตรวจสอบแรงงานภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่เข้าทำงาน สอง ทำบันทึกสภาพการจ้างงานที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเก็บไว้ ณ สถานประกอบกิจการหรือสำนักงานของนายจ้าง สาม แจ้งสิ้นสุดการจ้างลูกจ้างเด็กต่อพนักงานตรวจสอบแรงงานภายใน เจ็ด วัน สาม แจ้งการสิ้นสุดการจ้างงานลูกจ้างเด็กต่อพนักงานตรวจสอบแรงงานภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ออกจากงาน นอกจากนี้ กฎหมายกำหนดข้อห้ามมิให้นายจ้างปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ห้ามมิให้จ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สอง ห้ามมิให้จ้างลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานระหว่างเวลา สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากอธิบดี นายจ้างอาจให้ลูกจ้างที่เป็นเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ที่เป็นผู้แสดงภาพยนตร์ ละคร หรือการแสดงอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกัน ทำงานในระหว่างเวลาดังกล่าวได้ แต่นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างได้พักผ่อนตามสมควร สาม ห้ามมิให้ลูกจ้างที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุด สี่ ห้ามมิให้ลูกจ้างที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานหลอม เป่า หล่อ หรือรีดโลหะ งานปั๊มโลหะ งานเกี่ยวกับความร้อน ความเย็น ความสั่นสะเทือน เสียง และแสงที่มีระดับแตกต่างจากปกติที่เป็นอันตราย งานเกี่ยวกับสารเคมีที่เป็นอันตราย และอื่น ๆ ห้า ห้ามมิให้ลูกจ้างที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ สถานที่การพนัน สถานบริการ หก ห้ามมิให้นายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันจากลูกจ้างที่เป็นเด็ก นอกจากนี้ กฎหมายยังกำหนดให้นายจ้างต้องจัดให้ลูกจ้างที่เป็นเด็กมีเวลาพักวันหนึ่งไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงติดต่อกัน หลังจากที่ลูกจ้างทำงานมาแล้วไม่เกิน สี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม กฎหมายได้โอกาสเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิต และการทำงานของเด็กให้แก่ลูกจ้างที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีสิทธิลาเพื่อเข้าประชุม สัมมนา รับการอบรมรับการฝึก หรือลาเพื่อการอื่น ซึ่งจัดโดยสถานศึกษาหรือหน่วยงานรัฐ เอกชน ได้แต่ต้องแจ้งให้นายจ้างทราบล่วงหน้า พร้อมหลักฐานที่เกี่ยวข้องถ้ามี โดยนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา แต่หนึ่งปีจะต้องไม่เกิน สามสิบ วัน ผม นาย Mr. Autsadawut วรวงศ์ ตัวแทนของกลุ่ม ขอขอบคุณท่านอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ